วันนี้เราจะมาทำหมี่กะทิทานกันนะคะ มาดูส่วนผสมของตัวกะทิกันก่อนนะคะ ส่วนของกะทิเราก็จะใช้หางกะทินะคะ แล้วก็หัวกะทิค่ะ น้ำมะขามเปียก ไข่ไก่ พริกแกงสดนะคะ พริกแกงเผ็ด แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็หมูสับนะคะ น้ำปลา ถั่วลิสงป่น แล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำส่วนของน้ำกะทิกันก่อนนะคะ นี่จะมีเอ่อเป็นน้ำมันนะคะ ที่เราเจียวกระเทียมไปนะคะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ อันนี้เราโขลกเอง อาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ค่ะ ก็พอกลิ่นหอมนิดนึงแล้วเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ค่อยๆเติมค่ะ ค่อยเติมแล้วก็ค่อยๆผัดไปนะคะ ต้องผัดพริกแกงของเราให้หอมๆเลยนะคะ ใช้ไฟกลางๆ แล้วก็ค่อยๆเติมหัวกะทิลงไปเรื่อยๆค่ะ พอเราผัดพริกแกงของเราจนกระทั่งเขาหอมดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อยๆใส่หางกะทิลงไปค่ะ ใส่หางกะทิลงไปให้หมดเลยนะคะ พอกะทิของเราเดือดแล้วนะคะ เราจะมาใส่หมูสับลงไปเลย โอเคนะคะ พอเดือดอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่เราใส่หมูไปแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำปลานะคะ เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ ค่ะ ถ้าเราจะใส่ผงปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่ตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะ ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงป่น ปรุงรสตอนนี้ได้เลยค่ะ เราชอบรสประมาณไหนนะคะ บางคนไม่ทานหวานนะคะ ก็ใส่น้ำตาลน้อยๆโอเคนะคะ พอ กะทิของเราเขาเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาโรยใส่ไข่โรยๆลงไปนะคะ ก็ปล่อยให้เดือดนะคะ อีกประมาณ สองสาม นาทีนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เขาเดือดแล้วเราก็จะมาคนนะคะ เพราะว่าถ้าเราคนตอนแรกนี่เขาจะ เอ่อ ไข่จะคาวได้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนของน้ำกะทิของเรานะคะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ตามชอบของเราเลย นำเส้นหมี่ของเรานะคะ มาแช่น้ำไว้นะคะ ประมาณสัก สองสาม นาทีค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป นะคะ เราจะลวกเส้นหมี่นะคะ พอเส้นของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาใส่ไว้ในภาชนะเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำกระเทียมเจียวค่ะ ที่เราเจียวไว้นะคะ กับน้ำมันนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าส่วนของ เส้นเราก็มี ส่วนของน้ำมันเคลือบอยู่แล้วนะคะ เรามาจัดเสิร์ฟกันนะคะ แล้วก็นะคะราดด้วย น้ำกะทิของเรานะคะ มากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ผักนะคะ ส่วนของผักนี่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เอ่อ ถั่วฝักยาว ถั่วงอกนะคะ แตงกวาอะไรได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ กระถิน ได้หมดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมี่กะทิของเรานะคะ ก็ทำรับประทานดูนะคะ ไม่ยากค่ะ